สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับ มิวออริจิน ไทยนะครับผมเป็น มิวออริจิน ที่มีอาชีพ summon หรือว่านักอัญเชิญนั่นเอง โอเค อ่าวันนี้ทาง มิวออริจิน ไทยก็มี อ่าฟังก์ชันใหม่นะครับผมเป็นฟังก์ชัน happy นะครับผมหรือว่ากงล้อแห่งความสุขนั่นเอง ไม่รู้จะสุขหรือเปล่านะครับผม สุขจนร้อนจนขึ้นหัวหัวร้อนกันไปเลย โอเค ฟังก์ชันนั้นก็จะอยู่ตรงนี้ครับผมอ่าข้างร้านค้าอ่าสถานที่ค้าขายครับผมนี่ตรงนี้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 ข้างๆกัน โอเค ก็สามารถกดสุ่มฟรีได้นะครับผม สามารถใช้เพชรล็อกสุ่มได้ สามารถใช้ทองไม่ล็อกสุ่มได้ โอเค ได้อะไรบ้าง ได้ชุดแฟชั่นคริสต์มาสครับผม ได้ magic ครับผม แล้วก็ได้ภูตเทพพยัคฆ์ขาวครับผม อ่า แล้วก็นี่ก็ไม่รู้มันชื่ออะไรอ่ะ อ่า มันยังเป็นภาษาของเวียดนามอยู่เนาะ โอเคหก orb ครับผม นี่ก็หก orb ครับผม อ่า ได้กล่องหมัดตาย โอเค แล้วก็ magic เหมือนเดิม ผงวิญญาณหมาป่าครับผม แล้วก็เม่งเม่งหิมะหก orb เหมือนกันครับผม แล้วก็แร่เรืองแสงขั้นสูง คริสตัลพรเทพ ประทับเสน่ห์ ท้ายครับผม หีบสิ่งของศักดิ์สิทธิ์ทอง โอเค ก็จะสามารถสุ่มฟรีได้ ก็มีคนสุ่มกันได้หลายคนแล้ว อ่ะ โอเค ทางขวานี้ก็จะเป็นประวัติของคนที่สุ่มของได้เนาะ ว่ามีได้อะไรกันบ้าง ได้คริสตัลพรเทพ อะไรประมาณนี้ครับผม แล้วก็ นี่ครับผม คริสตัลพรเทพ ได้เมงเมงก็มี โอเค ประมาณนี้ การสุ่มก็ไม่ยากครับผม พึ่งดวงล้วนๆครับผม ล้วนๆเลย ดวงล้วนๆ ความรวยเผื่อเอาไม่อยู่ครับผม โอเค แล้วก็สุ่มฟรีกันเลย อ่า ได้คริสตัลพรเทพมาครับผม การสุ่มครั้งต่อไปต้องใช้เพชร ไม่ไม่ผูกติดนะครับผม หนึ่งหมื่นเพชรครับผม แล้วก็จะสุ่มฟรีได้อีกครั้ง หลังจากสุ่มฟรีไปแล้ว อีกสิบสองชั่วโมงครับผม นี่ครับผม จะสุ่มฟรีได้อีกครั้ง โอเคครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็สุ่มได้ไม่ได้ก็แล้วแต่ดวงเนาะ ไม่รู้ว่าเป็นกิจกรรม happy หรือว่าแฮปไม่ปี้กันแน่ครับผม อันนี้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน อ่ะ ก็หัวร้อนไปตามๆกันครับผม ก็ใครสนใจจะเข้ามาเล่น ก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผม เป็นกิจกรรมแปลกๆใหม่ๆเนาะ โอเค ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับผม กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ
Cómetelo.